ป๊อก ปิยธิดาโพสต์รูปคู่เรียกได้ว่าสวยตลอดกาลสำหรับนักแสดงพิธีกรป๊อก ปิยธิดาโพสต์รูปคู่เจ้าตัวเล็กทำเอาชาวเน็ตลุ้นอยากเห็นทายาทตัวจริงแล้วถึงแม้ว่าป๊อก ปิยธิดาจะอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานแล้วแต่ความสวยของเธอนั้นยังไม่ลดลงเลยแม้แต่น้อยแต่ทว่าความสวยของป๊อก ปิยธิดานั้นก็เหมือนกับโดนหยุดเวลาเอาไว้ล่าสุดทางด้านของป๊อก ปิยธิดาได้ออกมาโพสต์รูปภาพคู่กับหลานตัวน้อยพร้อมแคปชั่นว่า #เด็กๆมักดีใจเวลาอยู่ใกล้ดิฉัน #กลิ่นดินยิ้มกว้างเลยซึ่งงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์ว่าเมื่อไหร่ที่จะได้เห็นเบบีตัวน้อยของป๊อก ปิยธิดาและสามีตั๊กนภัสรันบ้างซึ่งก็เรียกว่าได้ทำเอาแฟนๆลุ้นหนักกันเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ